And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Matchday ฮาเฮนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปเล่นกันมานานเลยนะครับ บางคนบ่นว่าคิดถึงให้ลงคลิป Matchday ฮาเฮหน่อยก็จัดให้ครับผม อังกฤษครับ <laughs> เออจริงๆ ตั้งใจจะเอาโรนัลโด feature ร่างใหม่เนี่ยมาเล่นกับฟูลแมนยูแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นทีมชาตินะครับ ก็เลยต้องเล่นทีมชาติอังกฤษนะคลายเครียดไปก่อนนะครับผมอ่าผมเอาดีแคไลซ์ มายืนเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะ เพิ่มเกมรับให้แน่นมากขึ้นนะครับแหมก่อนหน้านี้ทำไมไม่ใช้นะ <laughs> ไป
A few moments later.
จับคู่นานมากครับ สเปน คู่หน้าผมใช้เป็น แรดฟอร์ดกับแฮร์รี่เคนนะครับ ดูของเขาหน่อย มอริเอนเตส หน้าเป้าแต่เป็น Legend Player นะครับ อ่ะ ไป รู้กัน
A special place on this most idyllic of days.
เอาละครับ Matchday ฮาเฮขอให้ลื่นๆ หน่อยนะครับ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ขอ ให้มันๆลื่นๆ หน่อยนะจะเป็นพระคุณอย่าง ยิ่งนะครับ ขอก่อนเลยขอก่อนเลยหนึ่งลูก
and it means so very Shapes
<laughs> ฉีกความได้เปรียบไปก่อนเล
He's some of the best managers I've played for, consistent in starting games as he means to go on.
ย เอ อ เริ่มต้นได้ ดีครับ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
อ่าดูแล้วเหมือน เกมจะลื่นๆนิดนึง หรือเปล่าไม่รู้ฮะ จังหวะแรก ก็ เฮ้ย ระวังระวังระวังนั่นไง
He really does look at it.
นั่นไง รู้อยู่หรอกจะโยนใช่ไหม
Uh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
เอ้า ให้จับบอลไม่อยู่ ย้อนย้อนอือ
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
อ่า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  <laughs> บางคนบอกว่าทำไมพี่พากแปลกๆ
It was both careless and costly from where I'm sitting.
ไม่ได้พากครับ ผมเล่น ไป เล่นไปพูดไปก็จะประมาณนี้นะ จะใส่อารมณ์ตัว เองนิดนึงนะครับ
Well, that has certainly made things interesting.
จะแตกต่างกับคลิป บี ซี แอล นะครับ บางไว้เพื่อน
Ferran Torres.
กองหน้า World Class กองหลัง World Gas
He's pulled off a fine save.
ออกบอล ยาวๆไปเลย
Well, you can't ask for much more than that.
ดีเนสั้น
A difficult moment he simply had to deal with.
มง เช็ดไปข้างหน้า ล็อบสันเก็บสี่ขโมย
Puyol
เข้าทาง
into the right position to intercept.
แรดฟอร์ด มงเชลงมาเบคแฮมโอ้แรดฟอร์ดไปแล้วตักให้ลูกนี้
Lobs it in gently.
ไม่มีธงก็ ไปสิครับ
He's in!
ลูกที่สอง เริ่มต้นด้วยดีนะครับ
Relief!
ก็จะทำลายความ
Finally!
มั่นใจของฝั่ง
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in, in utter confusion.
คู่ต่อสู้ไปได้ใน ระดับหนึ่งนะครับ เอาละฮะ ได้มาสองลูก สิบสอง นาที ยิงสองครั้งได้สองลูกเลย ถือว่ายังคมอยู่
England themselves a two-goal cushion.
อันซูฟาติ ดักไว้ เพื่อนแม็กไกวโอ้ย
No doubt as to who has the momentum here now.
แม็กไกวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The only doubt is how many is coming.
เดี๋ยวดักข้าง ในโอเค หุบมาช่วยเพื่อนกันนะ เราต้อง ช่วยกันนะครับประเทศชาติจะเดินต่อไปได้เราต้องช่วยกัน
And he's there to cut it out.
<laughs> รับสารยัดไปแฮร์รี่เคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันย้อนไม่ได้ ผมมีตัวสำรองเป็นแอนดี้โคนะครับ เดี๋ยวส่ง super sub ลงมาในช่วงท้าย
Sergio Ramos.
ไมเคิลโอเว่นไอคอนไอดีนี้ไม่มีนะ ไม่งั้นก็คงเป็น
Ferran Torres.
super sub คู่ได้
Ferran Torres with a long pass.
อืม <laughs> ถอยหลังมง มงสวยหลัง ไป เบคแฮมไปสโคด้านนู้น
Beckham.
โอเคแรดฟอร์ด
Scholes.
ฝาก โอ้ยล้ำหน้า
The assistant referee rightly gives him
เหลื่อมไปนิดนึงฮะ นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราเริ่มต้นได้ดีนะฮะ มันก็จะทำลายความมั่นใจของฝั่งคู่ต่อสู้ไปไม่มากก็น้อยนะฮะ อ้าว จ่ายให้เรา นั่นแหละครับ ไปเลยแลสซี่แลสซี่
Scholes takes the long option.
ดู minimap แล้วเหมือนจะขยับแต่ไม่ขยับไปข้างหน้า ติดลามอส สเปนนะครับแต่ว่าก็มีอเล็กซานเดอร์อาโนมีปนๆกันมานะครับ
Alexander Arnold.
แต่จะไม่ได้ full นะฮะมอเรียนเตสต้องระวังเลยครับ
Morientes.
อ้าว เราดักได้ครับ สวย ไป โอ้พี่แคม จ่ายอะไรขนาดนั้น
Guardiola.
อ่ะสโคดัก โอเค ตอกส้นมา โอ้ย ขาดขาดเกินเกินหมอเรียนเตส
Morientes.
แม็กควายบังไว้นี่ เอ้ย บอลพุ่งน่ากลัวทีเดียว ครับ
Oh, that's a terrific save from the keeper.
นี่เซฟของดีนเฮนเดอร์ สัน
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
เอาให้สวย
His reflexes were ultra sharp.
เอาให้ งามเอาให้ได้ ลูกโมงนี่ แม็กควายไปไหนแล้ว โอ้ย ชาบี้มง
Oh, the ball's come loose.
แหมโดนชาบี้มงซะแล้ว อ้าว เปิดสีไม่เปิด อ่ะขโมยคืนมาได้ ข้างหน้ามีแรดฟอร์ดอ่ะแฮร์รี่
Beckham tries to get it forward quickly.
เคนแรดฟอร์ด เล่นกันสองคนนะเพื่อน โยก โยกกลับมาไม่ได้ ระวังสวน ลงมาช่วยรับด้วย ข้างใน แคมเบล ดักไว้ เอ้ย เออแม่
Intervention was very necessary.
จะม้วนมาตรงนี้ ต้องช่วยกันให้ดี ช่วยกันให้งาม
Rice.
เฮ้ย ยาวแล้ว สวย ยังไปได้ต่อ แฮร์รี่เคน พัก ติดหน้าแข้ง อือหือ อูโยข้างใน แม็กควายประคองไว้เพื่อน แคมเบลประคองไว้
Morientes.
แฟร์นันตอเรสเหรอ อันซูวติ เฮ้ย แม็กควายอยู่ไหน แม็กควาย แม็กควาย เฮ้ย เฮ้ย ไปดักข้างใน
A goal at a really telling moment.
อื้อ หื อ โดนเลยครับ ลูกแรก
Uh, looking back at that, that's how you play on the counter.
อันซูฟาติ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ต้องเอาคืนต้องเอาคืน จากจังหวะนี้
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ไม่ได้ อ่า เฮ้ย เฮ้ย
Spain get themselves back into contention.
เอาให้งาม เอาให้งามกองหลัง เอาให้ งาม
It was important that
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตอเลสตอเลส
emphasised.
เอ้ยอะเฮือ สองลูกติด เลย
Spain are all square.
โอ้แฟร์นันตอเลส
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ลูกชอ สไลด์ไม่ทันนะครับ ตอนนี้ เนี่ยโมเมนตัมกำลังใจ
They really commit forward in numbers too.
เขาก็กลับมานะครับ เขาก็ยิง ตีเสมอได้
It was all very well drilled.
แต่ขอ ขอ ขอนำ โอ้โห ไม่ได้ บทไม่ได้
We have ourselves a real game here.
จะเอามุกเดิมไม่ ได้ครับ
Well, it
<laughs> จบครึ่งแรกครับ สอง ประตูต่อสอง
That'll be the last act of the first half.
โอ้ยิงไปสองครั้ง
Has been so far. They played out in extraordinary fashion
อ่ะ เอาใหม่ครับ กำลังใจเขาจะกลับมาแล้วนะครับ แบบนี้
the lines that.
เขามีโอกาสยิงมากกว่าเราด้วย
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
I mean,
เอาดีๆ เอาดีๆถ้าชนะ
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
สองตารวดนะ ครับ ก็จะเล่นแค่สองตานะ
they
ถ้าชนะ สองนัดรวดนะนะ
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
สำหรับ matchday ทีมของเราเองนะ ครับ เฮ้ย
that the next one will be pretty crucial.
เล่นหน้า ปากประตูตัวเอง
So it's going to be interesting to see
ไปค่อยๆ เคาะไปโอเค
how the teams come out for the next period.
เอา ชัวร์ๆเอา ชัวร์ๆไป แฮร์รี่เคนขยับ ไป ตบเข้ามาด้านใน
Score two two.
ไม่ถึงระวังโยนระวังโยน โอเคไม่เป็นไร
And the game has already resumed here.
ริมเส้นโอ้โหวานบิสหลุดเฮ้ยเฮ้ยแม็ก ไกว
He's got away.
แม็กไกวต้องไปแล้วแม็กไกวต้อง ไปแล้วโอเคข้าง
Clever run he's making here.
ในมีแคมเบล
Some brilliant interception.
เฮ้ ย ให้เสียงกันด้วยให้เสียงกันด้วย ให้เสียงกันด้วยหมุนสวยไลส์ไปขวาล็อบสันแฮร์รี่เคนไปแล้วยังไปไม่ได้หมุนม้วนม้วน
Beckham.
ม้วนม้วนไม่ได้ว่ะเฮ้ย
Brushed off the ball there.
หน้าที่ของนายแล้วเพื่อนแม็กควายคัมเบลแม็กควายคัมเบลแม็กควายรอดักแม็กควายดักไว้บล็อกได้สวย
Morientes. Ferran Torres.
อ่ะยังไม่ค่อยมีความผิดพลาดให้เห็นครับแนวรับ แต่ก็ลูกเตะมุมครับต้องระวังฮะ
Look, there are some very good headers of the ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to, uh, to go at this.
เมื่อกี้ไม่ ค่อยขึ้นเลย ลูกเตะมุม เป๊ ปโยนเข้ามา สโค เขี่ยวไป จะเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เขากดหยุดเกมครับเดี๋ยวผมส่งไอดิโคลงมาเลย เอาโฟเดนลงมาดีกว่านะ อ่ะเอาสโคออกไปก่อนครับ เป๊ปครับ เป๊ปจะปั่นเข้ามาด้านในหวานพิษอุ้ย บอลเลยมาตรง นี้เลย
Well, it's gone out again, and so we'll have a repeat corner.
สุดปลาย มือของดีเนซันด้วยยังเป็นลูกเตะ มุมอีกครั้งหนึ่งฮะ
Guardiola, a regular corner taker.
เป๊ปโยนเข้าไปอีกทีโอ้ปั่นก้อยครับอ้าว เพื่อน โอ้โห ดีนเอ้ยดีนเอ้ย
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, but
ดีนเอ๋ย ตบบอล เข้าประตูตัวเองไป เลย
I suppose it can happen to anyone.
นี่คิดว่าเล่นวอลเลย์บอลอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ตบหน้าเน็ตดูครับ เต็มเต็มมือเลย อะไรวะเนี่ย โอ้นี่เขาก็ เขาก็งงเหมือนกันนะเขาก็ไม่ได้กดข้าม replay นะดู โอ้โห own goal ของ ดีนเดสัน
Well, who saw that coming?
โอ้โหตบ
It has certainly made things interesting.
หน้าเน็ต เข้าประตูตัวเองไป
Well, the important chances are hard to come by in these games, so just one mistake.
เฉยเลยลูกเตะมุม อะไรวะ ไอ้นิโคไป เบคแคมมา เอาคืนได้ได้ทันควันแบบนี้โดนสามลูกรวดเลย
Back in business!
เอาไปแค่คืนหน่อย เออ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
อย่า อย่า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 ทำลายขวัญกำลังใจ ทีมเราเองครับ
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Fighting Spirit Fighting Spirit
There was real venom in the strike and,
สามประตูต่อสาม
and clear composure from the closer.
เอ้ยก็มีฮาแลนด์ลงมาด้วยนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่มีฮาแลนด์ผมมีแต่ base player นะเนี่
Quite a thriller this one's become.
ยไม่ได้ไม่ได้เอามาเป็นตัวสำรองด้วย
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
เพราะว่า เราเล่น full อังกฤษไง
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
เราเอา โบนัส เยอะๆครับ จะได้ เล่นแค่สองตาถ้าชนะสองตารวด ไปไม่ได้แล้วครับอ่าโอเคล็อบสัน ไลส์ ให้เบคแคมม้วนหน่อยม้วนหน่อยจ่ายได้แรดฟอร์ดหาตัวฝากโอ้ย
Beckham.
ยี่สิบนาทีโด นบอมอีกแล้วเสร็จแม็
Xavi plays it forward.
กควา
Oh, well played, he saw that coming.
ยโอเคยังไม่มีความผิดพลาดให้เห็นครับแฮร์รี่
Forward it goes.
แอนดิโคเบิร์นอือหือเอาบอลที่เพื่อนอือหื
Xavi.
อ เอาหน้าที่ของนายแล้วแม็กควายแม็กควายปั๊มกับฮา แลนด์โอ้โห
Chips away.
เพิ่งชมไปเมื่อกี้เสร็จเลยแฮร์รี่ ปั๊มไปแล้วเสียบอลครับโดนนำว่ะ ทำไปทำมาแล้วเหมือนโมเมนตัมเราไม่ค่อยดีแล้วตอน
Spain are really pouncing on any stray passes in midfield.
นี้ โอ้รูปเกม
We're talking seconds from interception.
รูปเกมของเราไม่ดีแต่ว่าแอนดี้คอยิงซ้ายสี่ประตูต่อสี่
Back. Again, we are level.
เฮ้ย เฮ้ย
What a contest!
เพื่อซับ อืมไม่ ยอมง่ายๆเราต้องเล่นทุกนัดให้
And that is about as cool as they come. He picked his spot expert.
เหมือนกับนัดชิงชนะเลิศครับ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
ต้องใส่เต็ม ที่ไปเลย อย่าประมาท
He knew instinctively who was where,
อย่าถอด ใจ เล่นเต็ม ที่ดักบอลได้แล้วไปแอนดี้โคเอ้ยยาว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 
didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal.
ระวังบอมระวังบอม โอ้โหฮา
So all square, and not for the first time.
แลนด์เฮ้ยเฮ้ย บังบังไว้บังไว้เฮ้ยแม็กควายไปไหนโอ้ย
Goal! Spain!
อะไรคมขนาดนี้
Into the lead once more.
ฝั่งนู้น วินิซิอุสจูเนียร์ โดนนำอีกแล้วอ่ะ
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
อุตส่าห์มาดักตรงนี้เขาส่งตรงนู้นแล้วจ่ายแล้วยิงเลยโอ้ย
I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
โดนนำอีก แล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยแม็กควายเฮ้ยแม็กควายหลุด ตำแหน่งไปแล้วด้วยแคมเบลแก้โอ้โห
So we have a breakthrough. How will things develop from here?
ฮาแลนด์ฮาแลนด์เกือบเกือบเกือบ
A real chance and a real let-off.
โอ้ใจหายใจคว่ำ หมด แม็ กควายมาพลาดใน ช่วงท้ายเกม
Well, talking about a man on a mission, that was a super effort.
ดีดีไม่โดนลูกที่หกอ่ะโอ้โหห้าสี่ครับกลายเป็น เป็นบอลตามเฉยเลยเรา เอาชัวร์เอาชัวร์ลูกชอ ประคองครับตราบใดที่เวลายังไม่หมดเราต้องสู้ต่อไป
Foden.
แรดฟอร์ดขยับแล้ว
Well, that's clearly not what he wanted to do.
ไม่ถึง แล้วบอลเข้าถึงฮาแลนด์อีกแล้ว วินิซิอุสเอ้ยแม็กไกววิ่งไป วิ่งมาวิ่งชน
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ทำเป็นวิ่งผ่าน ไปได้ ประคองประคองเนี่ยเพื่อนตั้งสติตั้งสติสติสติ เบคแฮมให้
And it's Rashford.
แรดฟอร์ด แอนดี้โคคืนแรดฟอร์ดไปได้ไปได้โอ้โหไม่ได้
Through needs to be good here.
อ่ายิงสิครับพี่โอ้โหยังสวย มาคัสแรดฟอร์ดครับนี่ไงโอ้โหทดเจ็บมาด้วยห้าประตูต่อห้า
Square again.
โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วครับดูจังหวะนี้
Contact was crisp and clean.
อเลสเซนเด โนปั๊มแล้วเหมือนไปชน กันเองบอลเข้าทางแรดฟอร์ดโอ้โห
That was a rocket.
เสียบ ขาเลย
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
ขอบคุณครับที่ไม่กดข้ามครับ
It would have taken something really special to pick that up.
ห้าประตูต่อห้าครับ แต่ทดหกนาทีนะ
Made it two, and no doubt he's hungry for more.
ทดหกนาที ยังได้ต่อ จะแพ้
All square again.
ได้หรือเปล่าโอ้โห
It's the dying minutes.
บอลเป็นของเรา วางเลยไม่ ได้วะ
And he's going long.
ไม่ได้อ่ะบอลตกตกพื้นเหรอบอลตกพื้นเหรออ้าลามอส
Rashford. Ball's loose.
ปล่อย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 
Who's getting there?
ปล่อยปล่อยปล่อยเราได้ ฟาวล์เราไม่
Ran himself into trouble there.
เล่นเร็วเราไม่เล่นเร็ว
Free kick given away.
โอ้ลามอสไปเกี่ยวแรดฟอร์ดครับได้ฟรีคิกฮะเพสุดท้าย
There aren't many who'd be prepared to wind up a shot from this far out.
เดวิดเบ คแฮมอ่ะ เอ้ย วิถีของบอลเดวิดเบคแฮมมา เอาดิวะ
Well, if anyone could,
เอ้ยโคตรมัน เลย
he could. You just knew it would be him.
เอ้ยเรา ไม่แพ้เราไม่แพ้เราชนะด้วย
And that's why he's a match winner, because he simply refuses to accept anything That giving
เป็นใจเป็นใจเว้ย
he's got a lot.
ว้า
What a fabulous finish.
ว้า ดูครับ
Comeback.
โอ้โห เพสุดท้ายครับ เฉือนกันไปเฉือนกันมา จบเลย สวยงา
Brings it to a close.
มชนะจนได้
What a match, what a comeback.
กลับมาชนะจนได้ โอ้โห
How to respond to adversity.
มันว่ะ นานๆได้เล่น Matchday มันแบบนี้ครับ ยิงหกเข้ากรอบหกเป็นประตูหกเลย
Thrilling nail-biter, perhaps frustrating.
เฮ้ย โอ้ย สุดๆครับ สุดๆ โอ้โห นานๆจะเล่น Matchday มันขนาดนี้ฮะทุกคน สุดยอด โอ้โห นี่แมตช์แรกก็มันเลยฮะ โอ้ย งั้นแมตช์นี้ผมตัดเป็นคลิปเดียวดีกว่าครับ เพราะว่าสนุกเหลือเกินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งก็เล่นต่อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนุกมาก
Think that determination and persistence has paid off handsomely to, to squeeze the win out of a draw.